ในช่วงตลอดปี 2021 ที่ผ่านมา มีเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นในวงการลูกหนังมากมายเลย และสามารถรวบรวมเป็น 10 เรื่องเด่นในโลกของฟุตบอลประจำปี 2021 ได้ดังต่อไปนี้เลย เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของเกมระดับชาติ นั่นก็คืออาซูรี่อิตาลีผงาดคว้าแชมป์ยูโร 2020 ซึ่งเลื่อนมาจากเมื่อปีก่อนได้แบบสวยงาม และสามารถลบล้างความผิดหวังจากความล้มเหลวที่ช่วยไปโชว์ฝีเท้า ในศึกฟุตบอลโลก 2018 รอบสุดท้ายได้เลยด้วย โดยกุนซือโรเบโตมันชินีสามารถนำทัพลูกหนังเมืองมักกะโรนีไร้พ่ายตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ไล่ตั้งแต่การคว้าชัยในรอบแบ่งกลุ่มได้ครบทั้ง 3 เกม และในนัดชิง เป็นฝ่ายเฉือนชนะสิงโตคำรามอังกฤษในช่วงดวลจุดโทษตัดสินได้อีกต่างหากจึงได้หวนกลับมายึดบัลลังก์เจ้ายุโรปเป็นสมัยที่ 2 ต่อจากหนแรกเมื่อปี 1968 และมาพร้อมกับเสียงเพลงโฆษณาเชียร์ยูโรแอโรซอฟที่คุ้นหูแฟนบอลชาวไทยในช่วงระหว่างการแข่งขันกันเป็นอย่างดีเลย ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศึกยูโร 2020 นั่นก็คือเรื่องราวความเป็นความตายของคริสเตียน เอริกเซนกองกลางทีมชาติเดนมาร์กที่เกิดอาการวูบจากเรื่องของโรคหัวใจ แล้วล้มฟุบคาสนามในเกมนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มที่พบกับฟินแลนด์โดยทุกคนในสนามได้ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อช่วยยื้อชีวิตของเอริกเซนแบบเต็มที่และทีมแพทย์ได้เข้ามาช่วยปั๊มหัวใจด้วยวิธี CPR ในสนามเลยด้วย ขณะที่นักเตะทีมชาติเดนมาร์กได้แสดงทีมสปิริตด้วยการตั้งกำแพงมนุษย์เพื่อไม่ให้กล้องจับภาพของเพื่อนร่วมทีมที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาของความเป็นความตายนั่นเอง จึงสามารถช่วยยื้อชีวิตของเอริกเซนให้ตื่นลืมตาขึ้นมาได้สำเร็จท่ามกลางความเป็นห่วงของแฟนบอลทั่วโลกที่ได้ส่งกำลังใจไปให้แบบล้นหลามเลยด้วย ส่วนฟ้าขาวอาร์เจนตินาได้กลับมาพบกับความสำเร็จในเกมระดับชาติอีกครั้ง หลังจากที่สวมบทเป็นพระรองในฐานะรองแชมป์รายการต่างๆ มาแบบต่อเนื่องเลย และเคยทำให้ลีโอเนลเมสซี่ดาวเตะคนเก่งถึงขั้นน้อยใจในโชคชะตาชีวิตจนประกาศเลิกรับใช้บ้านเกิดมาแล้วด้วย แต่สุดท้ายอาร์เจนตินาสามารถผงาดคว้าแชมป์โคปาอเมริกา 2021 ได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการครองบัลลังก์เจ้าลูกหนังลาตินในฐานะทีมลูกหนังเบอร์หนึ่งของทวีปอเมริกาใต้ได้เป็นสมัยที่ 15 และเป็นการหวนกลับมาคว้าแชมป์ระดับชาติของทีมชุดใหญ่ได้เป็นครั้งแรกในรอบ 28 ปีเลยด้วย นับตั้งแต่หนล่าสุดที่ได้แชมป์โคปาอเมริกาเมื่อปี 1993 นู่นเลย ไปต่อกันที่เกมระดับสโมสรกันบ้าง เริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทะยานเข้าป้ายแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล 2020-2021 ได้สำเร็จ แม้จะมีการเปลี่ยนตัวกุนซือแบบกลางคันเพราะตัดสินใจปลดแฟรงค์แลมพาร์ดออกจากตำแหน่งเมื่อช่วงต้นปี เพื่อเปิดทางให้โทมัสทูเคิลได้ก้าวเท้าเข้ามาคุมทีมต่อ จนสามารถยึดบัลลังก์เจ้าสโมสรยุโรปได้เป็นสมัยที่ 2 ต่อจากครั้งแรกเมื่อปี 2012 โดยในนัดชิงเป็นฝ่ายชนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมมหาเศรษฐีจากชาติเดียวกันด้วยสกอร์1-0 นั่นเอง ขณะที่ลีโอเนลเมสซี่ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินายังคงเป็นพ่อค้าแข้งที่มีเรื่องดราม่าตลอดทั้งปี 2021 เต็มไปหมดเลยไล่ตั้งแต่เรื่องของการย้ายทีมที่ต้องจำใจโบกมืออำลาเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาด้วยน้ำตา เพราะทีมยักษ์ใหญ่แห่งวงการลูกหนังสเปนมีปัญหาเรื่องการเงินอย่างหนักจึงไม่สามารถจ่ายเงินค่าเหนื่อยก้อนใหญ่ตามเงื่อนไขในสัญญาฉบับใหม่ให้ได้ทำให้ยอดกองหน้าวัย 34 ปี ต้องตัดสินใจย้ายไปค้าแข่งกับเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงทีมมหาเศรษฐีแห่งวงการลูกหนังฝรั่งเศสแบบไม่มีค่าตัวเสียเลย และจบปี 2021 ด้วยการได้รับเลือกให้คว้ารางวัลลูกฟุตบอลทองคำในฐานะนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของทวีปยุโรปแบบค้านสายตาแฟนบอลเกือบทั่วโลกเลยด้วย เพราะไม่ได้เป็นปีที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดนั่นเอง และทำผลงานโดยรวมได้ด้อยกว่า 2 ตัวเต็งอย่างจอร์จินโญ่กองกลางทีมชาติอิตาลีรวมถึงโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ดาวยิงทีมชาติโปแลนด์เสียด้วยซ้ำแต่กลับได้รับเลือกจากตัวแทนสื่อมวลชนจากทั่วโลกให้คว้ารางวัลบอลลงดอร์ไปครองเป็นสมัยที่ 7 ไปเลย ด้านคริสเตียโนโรนัลโดกัปตันทีมชาติโปรตุเกสเป็นอีกหนึ่งดาวเตะที่มีเรื่องราวต่างๆให้ได้เอ่ยถึงในช่วงตลอดปี 2021 มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นผลงานในเกมระดับชาติที่สามารถยึดตำแหน่งดาวซัลโวยูโร 2020 พร้อมกับสร้างสถิติเป็นนักเตะที่ยิงประตูในเกมระดับชาติได้มากที่สุดในโลกอีกด้วย ส่วนในเกมระดับสโมสรได้สร้างความฮือฮาด้วยการตัดสินใจย้ายจากม้าลายยูเวนตุสทีมมหาอำนาจลูกหนังแห่งศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลีเพื่อกลับไปค้าแข่งกับทีมต้นสังกัดเก่านั่นก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นครั้งที่ 2 หลังจากที่เคยสร้างชื่อกับทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงระหว่างปี 2003 ถึง 2009 มาก่อน ส่วนแจ็คกรีลิชกองกลางทีมชาติอังกฤษเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ถูกเอ่ยถึงมากที่สุดในช่วงปี 2021 แบบต่อเนื่องด้วยเช่นกัน หลังจากที่มิดฟิลด์วัย 26 ปีได้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าของสถิตินักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของวงการฟุตบอลอังกฤษนั่นเอง โดยเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตัดสินใจทุ่มเงินดึงตัวมาจากสิงห์พังงาแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัวสูงถึง 100 ล้านปอนด์เลยทีเดียว จึงได้ขึ้นแท่นเป็นนักเตะชาวอังกฤษคนแรกที่ย้ายทีมด้วยค่าตัวสูงถึง 100 ล้านปอนด์ไปด้วยเลย ไปต่อกันด้วยเรื่องของโอเล่กุนนาโซชากุนซือชาวนอร์วีเจียนที่มีข่าวเรื่องถูกปลดออกจากเก้าอี้กุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดทั้งปี 2021 เพราะทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจเอาเสียเลย แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเคยให้ความไว้วางใจแบบฝืนกระแสแฟนบอลมาโดยตลอดท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนบอลทีมคู่แข่งที่ช่วยกันออกแรงเซฟแบบฮาๆเพราะอยากให้โซชาอยู่คุมทัพต่อเพื่อพาทีมแพ้ต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่สุดท้ายปีศาจแดงได้ตัดสินใจไล่ตะเพิดออกจากตำแหน่งในช่วงปลายปีจนได้ ขณะที่เจ้าบุญทุบาร์เซโลนาเป็นทีมลูกหนังที่มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายในช่วงตลอดปี 2021 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนตัวประธานสโมสรรวมถึงปัญหาเรื่องการเงินที่อยู่ในสภาพถังแตกจึงต้องยอมปล่อยตัวเลโอเนลเมสซี่ออกไปแบบไม่มีค่าตัวเพราะไม่สามารถจ่ายเงินค่าเหนื่อยก้อนใหญ่ให้ได้นั่นเอง และมีการเปลี่ยนตัวกุนซืออีกต่างหากแต่ว่าทีมหญิงหรือที่มีชื่อว่าบาร์เซโลนาเฟมินีสามารถกู้หน้าให้ทีมชายได้อยู่พอสมควรเพราะได้ยึดบัลลังก์ทริปเปิลแชมป์จากการกวาดถ้วยแชมป์รายการใหญ่ได้ถึง 3 รายการ และทำให้อเลเซียปูติเยสดาวเตะสาวชาวสเปนได้รับเลือกให้คว้ารางวัลบัลลงดอร์ในฐานะนักฟุตบอลหญิงยอดเยี่ยมของทวีปยุโรปประจำปี 2021 ไปครองเลยด้วย ปิดท้ายเรื่องของการก่อตั้งเดอะซูเปอร์ลีกหรือที่เรียกกันในอีกชื่อหนึ่งว่ายูโรเปียนซูเปอร์ลีกซึ่งเป็นไอเดียของ 12 ทีมยักษ์ใหญ่ในวงการลูกหนังยุโรปที่พร้อมตั้งลีกเพื่อเตะกันเองไปเลยดีกว่าเพราะไม่ปลื้มเรื่องเงินส่วนแบ่งจากการเข้าร่วมฟาดแข่งในศึกลูกหนังสโมสรยุโรปจึงโดนลุมต่อต้านจากทั่วสารทิศไปเลย และโดนแฟนบอลรุมประณามว่าเห็นแก่เรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองมากกว่าเรื่องของฟุตบอลเสียอีกทำให้ทีมต่างๆต้องขอถอนตัวออกจากโปรเจกต์นี้ไปตามกระแสสังคมโดยเฉพาะ 6 สโมสรชื่อดังจากอังกฤษไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเชลซีสเปอร์อาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่า 3 ทีมยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาและยูเวนตุสยังคงเกาะกลุ่มเพื่อผลักดันให้เกิดขึ้นในช่วงอนาคตหลังจากนี้ให้ได้ นี่คือ 10 เรื่องเด่นในวงการลูกหนังโลกประจำปี 2021 ที่ได้คัดมาฝากกันเพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเอง บอลบาคาร่า เกม สล็อต ยิงป่าผอมโปรแรงๆ add มาเลย @today88